cat&cher สวัสดีครับผมเชอร์แค่เชอร์ครับผมวิดีโอนี้อยู่ผมเชอร์เหมือนเดิมนะวิดีโอนี้เรามาทำคอนเทนต์นี้กันครับ ในการจัดเซตของของ rogue นะครับด้วยงบประมาณเพียง หนึ่ง เอ็ม เท่านั้นเองนะครับเออใส่อะไรดีนะครับมีอะไรบ้างที่น่าใส่นะครับ อ่ะ ก็มาดูกันเลยนะครับตอนนี้ rogue ของผมตัวเปล่าไปเนอะว่าแบบ หนึ่ง เอ็ม เนี่ยมันใส่อะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็ซื้อดามาคัดไฟเนอะดามาคัดไฟนะครับ เอ่อ ราคามันอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับดามาคัดไฟเนอะอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับอ่า สามแสนห้าหมื่น เนอะแล้วก็ แล้วก็ มันสามารถไปล่าสเต็มได้นะครับไอที่เป็นลำต้นสีเขียวของพืชนะครับอ่าไป steal แล้วก็ไปล่าได้เนอะแล้วก็ใช้ดามาคัดไฟตีนะครับเพราะมันแพ้ทางไฟนั่นเอง อ่ะ ไปมอมมี่ได้นะครับเพราะมอมมี่แพ้ไฟไปคนคุกชั้นหนึ่งได้นะครับเพราะเพราะ เพราะคนคุกเนี่ยแพ้ไฟนะครับไปตัวกล่องของขวัญได้นะครับกล่องของขวัญก็แพ้ไฟนั่นเอง เออแล้วก็มีอีกหลายๆ map เลยเนอะแซนแมนก็แพ้ไฟนะครับเก็บเลเวลได้ด้วยนะครับมีอีกหลาย map เลยนะครับที่แพ้ไฟนั่นเองเออก็ซื้อดามาคัดไฟนะครับไม่ซื้อไม่ซื้อดามาคัดไฟ ก็ซื้อดามาคัดธาตุลมนะครับถ้าสมมุติไปซื้อดามาคัดธาตุลมเนี่ยก็สามารถไปบาบิลันได้นะครับแล้วก็ไปแมวน้ำได้นั่นเอง เออแล้วก็ แล้วก็จะฟาร์มอยู่ที่ สองสาม map นั่นแหละครับธาตุลมนะเออไปบาบิลันก็ได้นะครับไปล่าหัวใจเงือกก็ได้นะใช้ดามาคัดลมนั่นเองนะครับเออใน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 บาบิลันชั้นสามเนี่ยก็จะมีของเต็มไปหมดเลยนั่นเอง เออแล้วก็ มีอะไรอีกล่ะ ในซื้อต้องซื้อดามาคัดธาตุนะครับเพื่อให้มันแพ้ทางเนี่ยถ้าเราแบบ ไม่ค่อยมีเงินนะครับใช้งบประมาณ หนึ่ง เอ็ม อ่ะดามาคัดธาตุอ่ะอันเนี้ยเหมาะสมที่สุดแล้วครับด้วยงบประมาณ สามแสนห้าหมื่น นั่นเองนะครับเราจ่ายค่าอาวุธไป สามแสนห้าหมื่น เนอะแล้วมาดูของชิ้นต่อไปนะครับนั่นก็คือเสื้อกล้ามกับกางเกงในนั่นเองเสื้อกล้ามเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่น นะครับเสื้อกล้ามก็บวกเสื้อกล้ามไป สี่หมื่นห้าหมื่น นะครับ อ่าบวกเสื้อกล้ามไป สี่หมื่นห้าหมื่น แล้วก็บวกกางเกงในไป สามหมื่นห้าหมื่น นะครับ โอเคก็จะรวมยอดเงินเป็นสี่ สี่แสนสามหมื่นเนอะเสื้อกล้ามกางเกงในดียังไงนะครับเสื้อกล้ามกางเกงในเนี่ยถ้าใส่คู่กันนะครับมันเพิ่ม M Def หนึ่งนะครับและเพิ่ม เอ จี ห้า แล้วก็บวกฟรีอีกสิบที่เราต้องการจริงๆก็คือ เอ จี บวกห้านั่นเองนะครับเออ เอ จี บวกห้าบวกเยอะมากเลยนะ ก็เพิ่ม เอส พี ดี เราไปเยอะเลยแหละโอเคแล้วดูของชิ้นต่อมานะครับนั่นก็คือชิโนบินั่นเองเออ ชิโนบิสแลชเนี่ย มันชิโนบิแชทอะไรสักอย่างนะครับออกเสียงถูกหรือผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ ก็คือมันเพิ่ม Strength หนึ่ง เพิ่ม AGI หนึ่ง เพิ่ม เอ็ม เดฟ หนึ่ง นะครับ ใส่สองวงก็เพิ่ม AGI สอง Strength สอง เลยนะครับ และราคามันอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะ ก็ สี่แสนสามหมื่น นะครับ บวก สามหมื่นห้าพัน สองครั้งนะครับ ก็จะรวมเป็น ห้าแสน เท่านั้นเองครับ เออ และก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือรองเท้าแก้วนั่นเองนะครับ รองเท้าแก้วเนี่ยราคาถูกมากเลยนะครับ ราคาราคาเพียงประมาณ หกเจ็ด หมื่นเท่านั้นเอง ก็บวกไปอีก เจ็ดหมื่น นะครับ รองเท้าแก้วดีไงนะครับ มันบวก luck ห้าเองนะเพิ่ม เอ็ม เดฟ บวกสิบด้วยนะครับ บวก luck ห้าก็คือเท่ากับบวก luck ห้าเนี่ยเท่ากับไอ้นี่นะครับ เท่ากับเราได้ เอ ที เค หนึ่ง แล้วก็ได้ อ่า ได้ฮิตหนึ่ง แล้วก็ได้ critical หนึ่งนะครับ เออ คือ สาม สาม luck เนี่ยมันจะได้ Attack แล้วก็ Hit แล้วก็ Critical นะครับ ถ้าเราใส่ไปเนี่ย เราก็จะได้ Attack บวกหนึ่งด้วยนะครับ เห็นไหม Attack ผมขยับไปนะครับ ขยับไปสองหน่วยเลยนะ ถ้าผมใส่บวก luck อะ Attack ผมขยับไปสองหน่วยอะ เพราะว่า เพราะว่าบวกห้ากับหนึ่งเป็นหกนะครับ เท่ากับหกเนี่ย เท่ากับ Attack ผมบวกไปสองหน่วย แล้วก็ Hit ผมบวกไปสองหน่วย แล้วก็ Critical ผมบวกไปสองหน่วยเลยนะครับ ถ้าใส่รองเท้าแก้วเนอะ เออ แล้วก็ส่วนหัวนะครับ ตอนนี้เราเหลืองบประมาณอยู่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะ สี่แสนเจ็ดหมื่น เนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปดูในตลาดมอลล็อกนะครับ ว่าแบบมีหมวกอะไรบ้างเนอะ ว่าแบบมีบวกอะไร หมวกอะไรบ้างที่แบบ ที่แบบมันบวกเยอะๆนะครับ ผมก็แนะนำเป็นหมวกคีได้เนอะ หมวกคีราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสน นะครับ หมวกคีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสน นั่นเอง นอกนั้นก็จะเป็นหมวก เอ่อ หมวกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับ อ่า มันแพงนะครับ ราคาหมวกมันแพงนั่นเอง ราคามัน เจ็ดแสนห้าหมื่น สามแสน เลยนะครับ ไม่มีอันไหนแบบ สี่แสน เลยนั่นเอง มีแต่หมวกคีอะครับที่อยู่ในราคา สามแสน นะครับ สองแสนแปดหมื่น สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะครับ เออ ใส่หมวกคีไปก่อนก็ได้นะครับ เวลาตีแล้วมันจะได้เบิ้ลคีออกมาบ้างนะครับ ปิดมอนได้เร็วขึ้นนั่นเอง อ่ะ ก็ดีเลยแหละ ก็ดีเลยนะครับ นี่ก็ใส่หมวกคีไปนะครับ ปึ๊บ เท่ากับ critical เราเนี่ยบวกเก้านะครับ เออ บวกเก้าเลยนะครับ ก็คือตีสิบทีเนี่ยจะออกคีประมาณหนึ่งครั้งนั่นเอง อ่ะ ก็ใส่เซตประมาณเท่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าบวก ถ้าบวกหมวกคีไปนะครับ อีก สามแสน นะครับ ก็จะเป็น แปดแสนเจ็ดหมื่น เซนนีนะครับ และเรายังเหลือของเหลือตังค์ไว้ด้วยนะครับ อีกประมาณ แสนลบลบหนึ่งล้านนะครับ ลบหนึ่งล้าน ก็ได้เหลืออีกประมาณแสนสามนะครับ ซึ่งสามารถไปซื้อวิง ซื้อยาเร่ง ซื้อของปั๊มได้นั่นเองนะ เออ ก็สำหรับผู้เล่นมือใหม่ใส่เซตนี้ก็ได้นะครับ เออ ดีมากๆเลยแหละ ด้วยงบแค่ M เดียวนะครับ ไปซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าก็ได้นะครับ M อ่ะ M ละห้าสิบหกสิบเองครับ ซื้อมาติดตัวไว้เนอะ แล้วก็จัดเซตตามนี้เลยก็ได้นะ แล้วก็อย่าลืมเติม วี ไอ พี ในเกมด้วยนะครับ เพื่อให้ฟาร์มได้ง่ายขึ้น ขยะตกได้ดีขึ้น อี พี ขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็คลังเนี่ยเก็บขยะได้เยอะขึ้นนั่นเอง เออ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับ ค่อยๆฟาร์ม ค่อยๆเก็บไปก็ได้นะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ โอเค แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดวิดีโอหน้าเอง อ่ะ ตอนนี้มีออกสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ โอเค เจอกันวิดีโอหน้าครับ วันนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Cat and Cher.